สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สาขาสามโคกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะนำรถตู้ Toyota Commuter นะคะ ปี สองพันสิบหก เครื่อง สามพัน เกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ เป็นคันนี้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ภายในก็จะเป็นรถเดิมๆนะคะ เป็นรถเดิมๆไม่ได้ตกแต่ง แต่เรามีชุดแต่งเป็นสเกิร์ตรอบคันภายนอกให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู ส่วนต่างๆของตัวรถกันนะคะ นี่นะคะ ด้านในนะคะ นี่ก็เราก็ เปิดฝากระโปรง ไว้แล้วนะคะ ก็ให้ดูเดิมๆนะคะ นี่เป็นฝากระโปรงเดิมๆ รถสวย รถเดิมนะคะ นี่ก็หน้าตาเดิมๆเลย ไม่ว่าจะเป็นซีลนะคะ ยาแนวต่างๆ รอยมาร์กน็อตต่างๆนะคะ คันนี้ รถสวย บอดี้ บางๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ด้านหน้านะคะ แล้วก็แผงประตูนะคะ คันนี้ก็จะเก็บสีให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ลูกค้า เก็บสีพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ รถไม่มีโดนหนักนะคะ ไม่มีชนหนัก มีร่องรอยการใช้งานปกติเป็นเรื่องปกติของรถมือสองนะคะ แต่ว่าเราก็เก็บริ้วรอยต่างๆให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานหมดแล้วนะคะสำหรับคันนี้ ภายในก็จะเป็นเดิมๆนะคะ มีเครื่องเล่นมาให้หนึ่งตัว มีเครื่องเล่นมาให้หนึ่งตัวนะคะ เบาะเป็นเบาะเดิมค่ะ มาจากโรงงานเลย เป็นเบาะผ้านะคะ ไปดูด้านในนะคะ อันนี้ก็ด้านในก็ยังไม่ได้หุ้มหนังนะคะ ด้านบนหลังคาก็จะมีลำโพงให้หนึ่งคู่ นะคะ เป็นเบาะผ้าเลย อันนี้ลูกค้าที่หารถเดิมๆนะคะ เอาไปใช้งาน วิ่งนักเรียน วิ่งอะไรนะ วิ่งร่วม วิ่งงานนะคะ หรือว่าทำรถกู้ชีพกู้ภัยต่างๆนะคะ คันนี้ก็ปียังไม่เก่าด้วยนะคะ เป็นปี สองพันสิบหก เครื่อง สามพัน ดีเซลค่ะ เดี๋ยวจะ เคาะบอดี้ฟังเสียงนะคะ บอดี้เดิมๆนะคะ จะเป็นด้านหลัง ด้านหลังก็มีสเกิร์ต มีสเกิร์ตเรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้ เปิดประตูท้ายดูนะคะ หลังคาเดิม ไฟท้ายนะคะ นี่ก็จะเป็นด้านข้าง อันนี้ไม่ได้เป็นแผลนะคะ อันนี้เป็น <laughs> รอยเปื้อน เช็ดออก อันนี้ด้านในนะคะ ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าแผงสวิตช์นะคะ สวิตช์กระจกซ้ายขวา คันนี้นะคะใช้งานมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะคะ นี่ก็ข้างบนนะคะ จุดมาอาร์คต่างๆอยู่ทุกจุดนะคะ รถเดิมจริงๆลูกค้า มีร่องรอย ก็คือเก็บงานสีภายนอกนิดหน่อยเท่านั้นนะคะ สำหรับลูกค้าที่หารถไปใช้งาน ไม่ได้เน้นรถแต่งนะคะ หารถเดิม เอาไปแต่งเองอะไรแบบนี้นะคะ ก็ คันนี้ก็ราคา ฟังได้เลยนะคะ ห้าแสนกว่าบาทเท่านั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทค่ะสำหรับรถปี สองพันสิบหก เครื่อง สามพัน ดีเซลเกียร์ธรรมดาคันนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะคะก็สามารถจัดได้เต็มฟรีดาวน์เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อเงินสดนะคะก็สามารถมาดูรถแล้วก็มาพูดคุยราคาต่อรองกันได้นะคะ แล้วก็เรามีบริการส่งรถฟรีด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่สาขาสามโคกนะคะเป็นสำนักงานใหญ่ที่มีรถจอดอยู่เกือบร้อยคันให้ลูกค้าเลือกนะคะด้านนอกก็ยังมีอีกนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจมาดูรถนะคะก็สามารถเดินทางมาได้ทุกวันร้านเราเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาด อัปเดตรถใหม่ๆคันใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ